วันนี้เราทริปเรา3คนใช่ไหมครับ
แหมไม่ธรรมดาครับดูท่าขี่นี่
โอ้ อะไรเนี่ย อย่านะ โอ้นี่ครับสวยงามครับอันนี้คือ บอกว่า เข้าไปข้างในนิดนึงตัดกำลังกันก่อนนะ
Okay.
อ๋อ จะพักเหรอ โอเคไป โอ้โหนี่ดงสนเลยครับเพื่อน บ้านอะไรอย่าง บ้านน้ำกาด ตอนนี้เราอยู่บ้านศพกุ่น นะครับศพกุ่นก็แวะเติมน้ำมัน2คันนั้นมันเขียนที่นี่นู่นมีเบียร์ขาย <laughs> เป็นลูกไมก้าแยกเตียวประจ้างเตี้ย หนึ่งแต้ม มาแล้วครับอีกคันหนึ่งครับ คันนี้ครับเมื่อกี้ที่เราเจอกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าสงกรานต์เนาะ
แต่ขี้ผมพัน ขี่รถผ่านปั๊มปตทเนี่ย ผมกดกวดตัวมาบัดดัน
โอ้ผมชนหมาเกือบตายเมื่อกี้มา
วันนี้เราทริปเรา3 คนใช่ไหมครับ
สาม
3 คนครับวันนี้น้าอะไรครับน้าอะไรครับ
นุครับ
น้านุบ้านปีบ้าน
บ้านปัวอำเภอปัวนาก็
ไปแน่นั่น
บรรณาก็ผมก็ขี่มาจากปัวนะ
ฮะ
นะ
ครับ
ผมมาจากนาก็ เนี่ย
น้าแมนจะพาไปหลงเปล่า
หลงแล้วหลงไปง่ายหน่อยไม่ว่านะหลงไปเนี่ย
เยอะเกิน ถ้าตกไป
มีมีดไปด้วยไหมเที่ยวนี้มีมีดไปด้วยไหม
นี่
เออ
<laughs>
ว่ากะจะเผื่อไม่ได้กลับเลยเหรอวันนี้
ก็เผื่อทางมันลื่นเราก็นอนฝั่งนู้นสักคืนนึง เราจะข้ามน้ำน่านเนี่ย
ครับ
นี่เราจะเข้าบ้านศพหนองนี่แล้วไปออกบ้านน้ำปากห้วยม่วงแล้ว
นะครับโอเค
ไปบ้าน
ไปแล้วครับน้าแมนทริปวันนี้เรา3 คนครับ3 คัน เดี๋ยวน้าแมนเป็นคน นำทางครับ น่าจะเป็นสายมือตึงครับน้าแมนเราโอ้ดูท่าซะก่อน แหมไม่ธรรมดาครับดูท่าขี่นี่ โอ้ ยังไงเนี่ย <laughs> ไปยังไงเนี่ย ไม่ชนบ้างเดี๋ยวเลาะๆไปนี่มันก็หลบให้แหละ
ลองไปก่อนดิลองไปก่อนดิ
อย่านะ ครับ <laughs> เดี๋ยวจับวัวให้เดี๋ยวจับวัวให้ อันนี้มา โอเคไปไปไป <laughs> ไปกันต่อครับ น้าแมนคนเดินดินกับน้าแมนอยู่หลังมอเตอร์ไซค์นี่คนละเรื่องเลยเนี่ย โอ้ย ลัดเลาะไปตามถนนเข้าไร่นะครับ ไปได้เลยครับ นี่ฮะอันนี้เป็นดูเป็นสวนยางนะครับ นี่ถ้า ให้มาเองนี่ไม่น่าจะมาได้นะครับไม่ใช่ไม่น่าหรอกครับมาไม่ได้แน่นอน เพราะไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนครับ โอ้นี่ครับสวยงามครับอันนี้คือ ฝนน่าจะลงมานิดๆครับผมว่านะเนี่ย วันนี้น้าแมนพาเที่ยวพาทัวร์ครับ เมื่อวานน้าจอนพาทัวร์วันนี้น้าแมนพาทัวร์ โอ้คนที่นี่นี่ขี่รถเก่งกันทั้งนั้นเลย ไปกันต่อครับตอนนี้เราลัดมาที่ไหนก็ไม่รู้ครับ บ้านน้ำปากครับตอนนี้เราเข้าหมู่บ้านน้ำปากแล้วนะครับ เราต้องหา ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับเพราะว่ารถคันนี้ เหมือนจะยางอ่อน บอกว่า เข้าไปข้างในอีกนิดนึงก็จะเจอครับในร้านปะยาง โอ้ เราตัดกำลังกันก่อนนะ
ถามพวกเนี่ยพวกมันใส่หลวมนะต้องพูดหลวม
หลมหัวออกซี่ๆนะ
พอแล้วมั้ย
บ่อัดอีก
อัดแข็งๆไปไกล แข็งมากก็ขี่ครับ
เติมลมเรียบร้อยครับ บ้านน้ำฟากมาแล้วบ้านน้ำฟาก วังมัดสา วังมัดสา แสดงว่าทางที่เรามาเป็นทางลัดนะครับเนี่ยน่าจะมีทางออกทางอื่น วัดห้วยมงคลใหญ่ ป่าแถวนี้ยังเป็น ป่าดิบชื้นอยู่นะครับผมว่า ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แหละเขียวขจีครับ สวยงาม นี่นะครับเพื่อนๆครับวัน ต้องเล็กๆแสดงว่ามี ทางชาวบ้านนะ โอ้โห ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย ยังพอได้ยังพอได้
เราเพิ่งออกจากบ้านมาได้21 โล
21 โลก็ ถ้าวิ่งทางเรียบไปล่อ200 โลแล้วมั้งนี่
พักผ่อนแป๊บนึง โอ้มัน แล้วน้าแมนขึ้นไปก่อนครับ เอาแล้วเจอปัญหาแล้ว น้าแมนอ้อมไปครับ อ้อมไปตรงนั้นไหวไหมน้าแมน หนาม ต้องขึ้นนี่แหละ ครับ อยู่ท้ายรถเอาเลยครับ ตรงนี้เย็นมากเลยครับเพื่อนๆ แมน ผ่านเป็นฝานครับ โอ้โหมันเป็นร่องครับเป็นร่อง นี่ครับมันลื่นมากเลยนะครับ เห็นตะไคร่ดินเขียวๆไหมครับเพื่อนๆ โผล่ทางดำครับ โผล่ตรงไหนไม่รู้นี่ ลักษณะบ้านอย่างนี้ครับ จะเป็นการสร้างบ้านของเผ่าม้งนะครับซึ่ง อุ๊ยน่ารักนะ <laughs> เผ่าม้งนะครับม้งเขาก็จะสร้างบ้านแบบติดดิน แต่ หลายๆครอบครัวหลายๆบ้านก็ แต่หลายๆบ้านก็พัฒนานะครับก็เป็นบ้านทรงสมัยใหม่ทำเป็นปูนทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับตรงนี้ อุทยานแห่งชาตินันทบุรี ครับตอนนี้เราถึงอุทยานแห่งชาตินันทบุรีแล้วนะครับท่าทางน้าแมนจะพาขึ้นอุทยานจริงๆด้วยครับ
มันจะลื่นเลยดิ
เราไปพักที่ไหนดี
มีที่พักที่ไหนอีกอ่ะ ก็ต้องข้ามดอยนี่ก่อนนะต้องไปพักที่บ้านที่ว่า
ยัง วัดสมบูรณ์ที่เรากินนั่นน่ะเนาะ
เออ
วัดไข่วัดไข่ พี่ วัดไข่ก่อน
ขอบคุณครับ มีน็อตไหม อ๋อ
นี่ก็ เติมน้ำมันครับก่อน ไม่เผื่อเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนี้
เข้าใจ ดิบมากครับ รู้สึกว่ามันเป็นทางที่ เราเข้ามาลึกเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตเห็นแล้วว่ามันมีต้นเขาเรียกต้นปาล์มป่าครับ เอาเลย อ๋อนึกว่าล็อก เพื่อนครับตอนนี้เรา เข้ามาเขตพื้นที่ของจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ มีอีกอันหนึ่ง โอ้โหต้นไม้ใหญ่มากครับ นี่เป็นเขตอุทยานนะครับ มันคือความสมบูรณ์ของธรรมชาติจริงๆครับเพื่อนๆครับ เห็นไหม สวยงามมากครับ อันนี้บ้านอะไรอย่างครับ บ้านอะไรอย่าง
บ้านน้ำการครับ
บ้านน้ำกาด ตอนนี้เรามาถึงบ้านศพกุ่นนะครับบ้านศพกุ่น อันนี้บ้านอย่างครับ ศพกุ่น ตอนนี้เราอยู่บ้านศพกุ่น นะครับศพกุ่นก็แวะเติมน้ำมัน2คันนั้น เปิดเขียนที่นี่นู่นมีเบียร์ขาย
มาม่าต้มยำ2ห่อดื้อ
โหพิเศษนะ
จีนปีนกันนี่เขาไว้ก่อน
จีนปีนไป
มันเป็นโรคโควิดลงมาไม่ได้นะ
เล็กๆ ไม่พ่อเขา มาสองดอก
ลงมา
เป็นลูกไม่กล้าย่าก๋วยเตี๋ยวบะจ้างเตี้ย
จ้าง
เอา เน็ตแต่น้าแมนนี่ ไปทางไหนก็หู้จักหมดนี่ โอ้โห หนึ่งแต้ม ได้ <laughs> มันมึน <laughs> ล่อง
ติดล่องเหรอ
ไม่เป็นไร
แรงไหมตัวนี้
ฮะ
แรงไหม
ก็แรงอยู่ครับ
จะไปไหนนี่
ก็ตามพวกไปไม่รู้อ่ะเขาไปพาไปไหนไม่รู้
เที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ ตอนนี้เราถึง บ้านสันติสุขสถานีพัฒนาเกษตรที่ราบสูงพระราชดำริ บ้านสันติสุขหมู่ 7 ตำบล ขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ เรามาถึงพะเยาแล้วครับตอนนี้ 5 กิโล สนามบินก็9 กิโล ครับเดี๋ยว
ทางขึ้นไปมีเยอะจริงไหม
เกลือ
เอาเกลือมาถุงนึง
อะไรนะ
นั่นแหละเกลือ
เกลือ
ถึงไหนถึงกัน
นี่เราเท่าไหร่5 บาท
10 บาท
10 บาท
พี่งั้นเอาเหล้าป่าไปอีกขวดหนึ่งไม่พอแน่นอน นี่เอาตังค์ไป
มืดแน่นอนครับวันนี้ เป็นไงลุงแมนวันนี้ทริปเป็นยังไงทริปวันนี้
ชิ ว ชิวชิว
ค่ำไหนยังไงเอ่ยแผน
ไม่ซีเรียส มืดเราก็ไม่กลัว เราบยาน
บยาน
ไม่มีหรอก
ทางแยกตรงนี้ไม่ใช่นะครับ แกะรอยแล้วเห็นรอยเบรกแล้วก็รอยล้อไปทางนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะขึ้นทางนู้นขึ้นไปข้างบนนู้น ไปแล้วน้าแมน ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับเพื่อนๆน้าแมนกับน้านุอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่นะครับ น้าแมนขึ้นไปดูนะข้างบนนะ
พะเยาข้างน่านข้างหนึ่ง
นี่นะครับสวนยาหลวง ตำบล ผาช้างน้อยจังหวัดพะเยาไอเนี่ย
นี่แหละคือป้ายอันนี้แหละ
ตรงนี้มีห้องน้ำแต่ไม่มีน้ำ
ไปทำงานก็อีกคันนึง
พี่บอกแกเอารถหลุดจำนำถูกๆมาให้ลูกสาวเดี๋ยวมันจะออกหน่วยงานละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Enduro สุพรรณบุรีอุทัยธานีทุกคนนะครับ ตอนนี้
ชัยภูมิน่านด้วยสิ
อ้าวพูดหน่อยนะแมนพูดหน่อย บอกเจ้าที่หน่อย
เอาเนี่ยครับโรยแล้วก็
ไม่ใช่อย่าง
นี่ อร่อยแซ่บ
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ผู้หลักผู้ใหญ่เปิดประถมเลยตัดให้ขาดก่อน
มันร้อน
อร่อย
ตบเบียร์ตบเบียร์ตบเบียร์ จุดแบ่งเขตระหว่าง จังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดพะเยานะครับเขาเอาแนวสันเขาเนี่ยเป็นตัวแบ่งเขต